เมืองแพร่สวรรค์ของล้านนาไทย ชื่อเวียงโกไซ แต่ครั้งโบราณการก่อน สวยเอ่ยงามแท้เมืองแพร่นคร สมดังเป็นเมืองอมรถิ่นสถานตำนานพระลอ เย็นช่ำด้วยสายน้ำยมไหลมา จากแนวเนินผา พืชพันธุ์ธัญญาชูช่อ แสนเพลินสานซึ้งเพลงซึ่งเสียงสอ เอื้องดอยเจ้างามละออแขว่งช่อใบไว้เอ็นเล่นลม โกไสราตรีมีมนต์คลัง คืนนั้นเราเคยนั่งชื่นเชยยอดชูคู่ชม หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำพึ่งผสมเคล้าสายลมแสงเดือนเพื่อนใจ ยามจากไปแล้วมิแคล้วคำหนึ่ง ด้วยความคิดถึงซาบซึ้งมิมีลืมได้ เหมือนดังต้องมนต์เข้าดลหรือไทย ฝังจำติดตรึงหัวใจ เวียงโกไซฉันไม่เคยลืม โกไสราตรีมีมนต์คลัง คืนนั้นเราเคยนั่งชื่นเชยยอดชูคู่ชม หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำพึ่งผสมเคล้าสายลมแสงเดือนเพื่อนใจ
หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นฮักพะลอ จ้อแฮศรีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแปนี่ใจ๋งาม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง เป็นหน่วยงานส่งเสริมสนับสนุน และให้บริการการจัดการศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ อำเภอของจังหวัดแพร่ได้แก่ อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย อำเภอลอง และอำเภอวังชิ้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โรง สิบหก กลุ่มโรงเรียน นักเรียน เก้าพันสามร้อยยี่สิบหก คน ผู้บริหารโรงเรียน เจ็ดสิบสอง คน ข้าราชการครู หกร้อยเจ็ดสิบสาม คน บุคลากรในสำนักงานจำนวน หกสิบสอง คน มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสองจำนวน สาม ท่านคือ ดอกเตอร์ปฐมพงษ์ดอกแก้ว นายพรชัยจันทสาร ดอกเตอร์ธงชัยคำปวง วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง เป็นองค์กรคุณภาพที่มุ่งพัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ค่านิยม มีความโปร่งใส บริการฉับไว ใส่ใจคุณภาพ ทำงานเป็นทีม ภาพความสำเร็จและความภาคภูมิใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนเฉลี่ยโดยรวมของทั้งสี่กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับประเทศ ภาพรวมอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบหก ของประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนเฉลี่ยโดยรวมของทั้งสี่กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับประเทศ ภาพรวมอยู่ในลำดับที่ หก ของประเทศ โดยมีกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย อยู่ในลำดับที่หนึ่งของประเทศ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนเฉลี่ยโดยรวมของทั้งสองสมรรถนะ สูงกว่าระดับประเทศ และมีนักเรียนที่มีผลการประเมินได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สาม คน การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คะแนนเฉลี่ยโดยรวมทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ มีนักเรียนที่มีผลการประเมิน ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนจำนวน สอง คน การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ในระดับ เอ คะแนนรวม แปดสิบหกจุดหกศูนย์ คะแนน อยู่ในลำดับที่ เก้าสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ การติดตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้ ร้อยหกสิบสอง อยู่ในระดับดีมาก ผลสำเร็จของสถานศึกษา ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ได้แก่ โรงเรียนชุมชนบ้านปงป่าหวาย โรงเรียนวัดโชคเกษม ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ Active Learning ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลสำเร็จของผู้บริหารสถานศึกษา ดอกเตอร์วัชรีกาสนุก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวดง ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอกเตอร์ปรีชาชาญอินทรชิต ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร ได้รับรางวัลผลงานวิจัย ระดับชมเชย ของครุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลสำเร็จของข้าราชการครู นางสาวกาลยาตามครุฑ ครูโรงเรียนบ้านสลก ได้รับรางวัลครูฝันสิทธิ์ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี นางปทุมมิ่งขวัญ ครูโรงเรียนบ้านค้างปินใจ ได้รับโล่เกียรติคุณ และเข็มกลัดเชิดชูเกียรติ หม่อมงามจิตบุรฉัตร บุคคลสำคัญของโลก จังหวัดแพร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางเมษาทิพย์พงทอง ครูโรงเรียนวัดศรีดอก ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางวิไลวรรณเสนาธรรม ครูโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวดวงกมลบุญประเสริฐ ครูโรงเรียนบ้านแช่ฟ้า ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง